ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะพามาดูไผ่อีกหนึ่งชนิดนะครับ ก็ที่สวนผมไม่ได้ปลูกแค่ต้นไม้เนาะอย่างที่เคยว่าไปนะครับ ก็มีไม้ใช้สอยที่เป็นไม้ไผ่ด้วยนะครับ <coughs> ก็มีหลายกอนะครับ หลายชนิดเนาะ อ่ะวันนี้มาดูชนิดนี้แล้วกันนะครับ เป็นไผ่ที่น่าปลูกนะ ไผ่น้ำเต้านะครับ มันเป็นไผ่ที่เขามีความสวยมากนะครับ ดูนะครับ ขนาดขนาดลำเขานะครับ เนี่ยกว่าจะได้มาปลูกนะครับ <laughs> ก็ไปตามหามามันมันมีอีกพันหนึ่งอ่ะกอใหญ่กว่านี้ สูงกว่านี้ แต่ว่าข้อเขาจะไม่สวยขนาดนี้เท่าไหร่นะครับ ข้อเขาจะไม่ถี่อย่างนี้ ก็ผมว่าเนี่ย มันเอาไปใช้ทำพวกเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์นี่สวยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาโต๊ะขาเก้าอี้เนาะ เนี่ยผมก็พยายามไว้ลำเขาไว้นี่แหละ ให้มันแก่เนาะ อย่างที่ผมเคยว่าไปนะครับ ไม้ไผ่จะใช้ประโยชน์ได้ดีก็ต้องอายุลำได้สักสามปีเนาะ อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งขึ้นเนี่ย ขึ้นของปีนี้ก็ต้องรอให้มันแก่ก่อนนะครับ ก็มันมีหน่อหนึ่งนะครับ ลำหนึ่งยอดเขากุดไป ก็โดนแมลงทำลายมั้งด้วง ผมก็เลยต้องเอาไปชำ ตัดเรียบร้อยก็เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ใช้เลื่อยยนต์นี่แหละ ตัดเลย เดี๋ยวไปชำให้ขยายอีกสักกอหนึ่งไว้ปลูกประดับได้ด้วยนะครับ สวยด้วยแหละ ปลูกเป็นไผ่ประดับกอไม่สูงนะครับไผ่น้ำเต้าที่ผมได้มาปลูกเนี่ย สูงแค่ประมาณสักสี่เมตรห้าเมตร เคยไปเจอ เอ่อ เคยไปเจอที่วังน้ำเขียวเนาะ โอ้โห กอใหญ่มาก สูงยังกับไผ่ป่าเลยนะครับ น้องๆมาแล้ว โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งมากวนกัน เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอ่อ นี่ก็อีกกอหนึ่งนะครับ นี่ปลูกมาน่าจะสักสี่ปีแล้วนะครับ ได้กอขนาดนี้สี่ปี กอนี้ก็โอ้โหลำกำลังสวยเลยลำชุดใหม่เนี่ยสวยมากนะครับ อันนี้ช่วงเอามาปลูกแรกๆหน่อเขาจะเล็กนะครับ เนี่ยผมก็เอาลำอย่างนี้นะมาปลูกนะแรกๆ แต่ว่าเนี่ยได้ลำที่เกิดมาแรกๆประมาณนี้ ผมก็ยังไม่ได้เอาออกไปหรอก เนี่ยแต่ที่จะเอาไว้ใช้ประโยชน์จริงๆคือไซส์รุ่นนี้นะครับเนี่ย ไม่ว่าจะทำผมว่าทำได้หลายอย่างนะ เอ่อขาเก้าองเก้าอี้อย่างนี้ก็ได้ ขาโต๊ะก็ได้นะทำเป็นลูกกรงราวบันไดก็ได้เนาะเนี่ย ได้เหมือนกันตัวนี้ สวยๆ เป็นวัสดุจากธรรมชาติที่แบบ เดินกลับมากอนี้ดีกว่า ต้นไม้ก็เล็กใหญ่ปะปนกันไปนะครับส่วนนี้ อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะพาไปดู อีกหลายชนิดนะครับไม้ไผ่ที่ผมปลูกไว้โอ้โหเยอะแยะเลยแหละ อันนี้หน่อมันผมไม่รู้นะครับว่าเขากินกันหรือเปล่าสำหรับไผ่น้ำเต้าเนาะ แต่ว่าผมก็ไม่กล้ากินมันหรอกหน่อมันเหลือไว้เป็นลำไว้ใช้นี่แหละ โอ้สวยจริงๆมีเพื่อนมาเยี่ยมนะครับอยากได้มากเลย เขามาดูแล้วดูอีกเขาบอกว่ามันมีรูหรือเปล่างั้น <laughs> เขาอยากได้ไปใช้งานเขา เขาบอกโอ้โห ที่ที่เขาอยู่เนี่ยโอ้ แค่ไม้ไผ่ดีๆสักลำจะหาไปใช้งานก็กลายเป็นสิ่งหายากเนาะในเมืองใหญ่บางที อ่ะใครมีสวนทำสวนก็ เอาไปสะสมไว้บ้างนะครับปลูกไว้ใช้งานได้สวยด้วยประดับได้ด้วยกอไม่ รกมาก อ่ากอไม่สูงใหญ่ปลูกได้ปลูกใกล้บ้านได้อย่างตัวนี้ผมก็จะเอาไปนี่แหละหามุมปลูกสวยๆไว้สักมุมไว้ประดับนั่นแหละ อ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ก็คง ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มาพามาดูไผ่นั่นแหละแล้วก็ มันใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะผมว่ามันสวยดีเนาะอ่ะโอเคนะครับ โอ้ดูดิ โอ้สวยจริงๆ